สุดหล่อประจำโรงพักเจอคุณบ่อยเจอบ่อยกว่าหน้าเมียอีก คุณชื่อ
ผมชื่อยาดกมสิบเอ็ด
คนอื่นเขาเรียกคุณว่าเด็กบ้านอะไรคือเด็กบ้านวะ
ก็กูไม่ได้เรียนไง
แล้วทำไมไม่ไปเรียนหนังสือ
มึงมีตังค์ปะล่ะไอ้เหี้ยมึงเอาตังค์ให้กูป่ะเอาดิกูจะให้ตังค์มันเรียนไงกูอยากเรียนมึงอยากเรียนเหมือนพวกมึงไง
แล้วทุกวันนี้หาข้าวกินหาอะไรกินยังไงฮะ
กูขายไงกูเป็นพ่อค้า
ขายยา
แล้วมึงไม่รู้สึกแย่เหรอไอ้เหี้ยที่มึงโกงกินประชาชนน่ะไอ้สัตว์นะมึงเอาภาษีคนไปไอ้เหี้ย
คุณปล่อยให้เด็กเยาวชนเขาเสพยาคุณเหรอ
ฮะ เอ้าไอ้เหี้ยไหนๆสังคมแม่งจะพังแล้วไอ้แบบที่พวกมึงทำไงไอ้สัตว์
คุณโทษอย่างอื่นหมดเลยว่าทุกคนมันทำพัง
มึงลองมาเป็นกูวะสลับที่กับกูหน่อยไหมไอ้เหี้ย
คุณเป็นอะไรกับเด็กช่างมากวะหมายถึงว่า
ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งตีกันแล้วตากูโดนลูกหลงไงไอ้สัตว์
งานเนี้ย แสดงเอง
แล้วคุณใช้วิธีนี้ในการล้างแค้นตลอดชีวิตเหรอ
กูไม่ทำแล้วใครจะทำไงไอ้เหี้ยฮะมึงบอกกูดิถ้าพ่อมึงไม่โดนยิงตายห่าไอ้เหี้ยหรือไม่โดนลูกหลงอย่างพวกเหี้ยนี่ใครจะทำ กูเองไอ้สัตว์กูจะเล่นไม่ให้หมดเลยเหี้ยปล่อยกูไปดิ
มึงนี่ฝังใจมากเลยนะไอ้พวกเด็กช่าง
ผมได้ยินว่ามันบอกว่าคุณกระจอกมากคุณเป็นแค่ขี้ยาเด็กบ้านจงกระจอก
คุณไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของผมกับไอ้บาง ไม่ต้องพูดหรอกไอ้เหี้ย
คุณว่าคุณเคยทำดีให้สังคมบ้างไหม
ช่วยกระทืบเด็กช่างไงฟันมือพวกมันแทงพวกแม่งแล้วก็แล้วก็จะควักลูกตาพวกมันยิงพวกแม่งไงยิงพวกแม่งไงเหี้ยยิงด้วยเบอร์สิบสองของกูไงฮะ อิ๋วไม่เอายาหยีจะกลับกันแล้วเหรอจ๊ะ
มันเป็นเรื่องของกฎหมายวะไม่ควรใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา
กฎหมาย <laughs> นะแล้วมันดีขนาดนั้นเลยทำไมกูถึงทำเหี้ยอย่างเงี้ย บอกมาดิถ้าพวกมึงรักษากฎหมายอย่างที่พวกมึงพูดจริงๆมันไม่เป็นของกูแล้วจริง
คุณคิดว่าคุณเป็นฮีโร่เหรอ
กูไม่จำเป็นหรอกไอ้เหี้ยมันไม่มีหรอกฮีโร่เหี้ยอะไรนั่นแหละกูแค่ทำในสิ่งที่แม่งกูต้องทำไอ้เหี้ย กูต้องใช้ชีวิตกูต้องดิ้นรนไอ้สัตว์